نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ เวลาเราเข้าไปอยู่ในสังคมเนี่ย เราทำอะไรอะไรหลายอย่าง หรือชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราก็ทำหลายภารกิจ เคยพิจารณาบ้างไหมว่า ภารกิจที่เราทำทำไปนั่นเนี่ย เรามีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ มีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ ต้องพยายามคุ้นคิดให้มากๆนะพี่น้อง เพราะว่า อิสลามนี่คือวิถีชีวิต คือสิ่งที่เรียกว่าชีวิต จะต้อง ดำเนินไปตามนี้ ตามระเบียบตามครรลองตามวิธีการนะครับ ตามเงื่อนไขต่างๆที่ หลักการอิสลามได้บอกเอาไว้ ไม่ใช่เรื่องเฉพาะศาสนกิจอย่างเดียว อ้าวห้าประการต่อไปนี้นะที่เป็นเรื่องที่สำคัญ ที่คิดว่า ต้องดูให้มากๆว่าในนั้นเนี่ยเรามีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ ประการที่หนึ่ง การกินของเรา การกินของเราการบริโภคของเรา ทิ้งขว้างบ้างหรือเปล่า ฟุ่มเฟือยบ้างหรือเปล่า กินในสิ่งที่ฮาลาลหรือเปล่า หรือกินตามกระแส คำว่ากินตามกระแสก็คือโอ้เดี๋ยวนี้เขาฮิตกินไอ้นี่กันก็ไปด้วยเหมือนกัน แม้ว่าจะจ่ายมากมายขนาดไหนก็ตามก็ขอให้ได้กินสักครั้งหนึ่งเขาเรียกว่านักเปิบเนี่ยมีเหมือนกัน ในสังคมมุสลิมขับรถไปไกล เป็นร้อยสองร้อยกิโลก็ต้องไปถึงร้านนั้นให้ได้เพราะว่าได้ข่าวว่ามันเป็น ดีเหลือเกินดีอย่างนั้นอร่อยอย่างนั้นอร่อยอย่างนี้ก็ไปเปิบไปกินสักทีหนึ่ง แล้วก็จ่ายอย่างมากมายนะครับทั้งๆที่ไปดูแล้วมันก็พอๆกันแหละ กินในกรุงเทพนะขับรถไปร้อยกิโลโอ้โหไป เสียเวลาไป พี่น้องกินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องศาสนาที่เราจะต้องเอาเรื่องนี้เนี่ย เอาเรื่องนี้นะมาปฏิบัติในชีวิตของเราให้ได้ ต้องไม่ฟุ่มเฟือย ต้องกินพอประมาณกินแบบนบีที่เราต้องแบ่งกระเพาะไว้สามส่วนตามที่พี่น้องได้รู้ไปแล้ว ส่วนใหญ่แล้วไอ้เรื่องกินเนี่ยนะพี่น้องผมไปเห็นพี่น้องชาวอาหรับอัลลอฮ์ มุบัซซิร อาชัดดะตับซีรอน เป็นคนที่มุบัซซิร สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยมากจริงๆอาหารแต่ละมื้อที่กินนั้นต้องเหลือทิ้งทุกมื้อ บ้านเราเนี่ยเวลาเข้าค่ายเนี่ยอัลลอฮ์ค่ายบางค่ายสุดยอด สอนให้เด็กเนี่ยตักข้าวเองนะ แล้วก็อย่ากินเหลือถ้ากินเหลือแล้วถูกทำโทษนะเพราะอะไรเขาไม่ได้ตักให้เราแต่เราตักเองข้าวอาส่วนแกงเดี๋ยวเขาตักให้แล้วก็กินให้หมดข้าวให้หมดแต่ละเม็ดอย่าให้เหลือเลยอัลลอฮ์ฝึกเด็กได้ดีมาก แต่ไปดูแล้วนะพี่น้องแม้กระทั่ง บรรดาผู้ที่อยู่ในวงการ สอน อยู่ในบรรดาผู้ที่มีมีความรู้บ้าง กินก็มีบ้างเหลือทิ้ง ผมก็เศร้าใจ เราพยายามอย่างยิ่งนะพี่น้องในเรื่องของการกินเนี่ยมีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ ท่านนบีบอกกับท่านซะ อิบนุอบีวะกอสบอกว่ายาซะ อะติบมัตอามะกะตะกุนมุสตะญาบัตดะวะ โอซะเอ๋ย จงกิน จงกินให้ดีนะเรื่องอาหารเนี่ยบริโภคให้ดีนะ แล้วดูอาของท่านก็จะถูกตอบรับ ดังนั้นพี่น้องดูอาของเราบางทีไม่ถูกตอบรับเนี่ยไปดูซิเรื่องกินเนี่ยเป็นยังไงมีอิสลามสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮาลาลไหมฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายไหมใช้ชายแพงไหมกินเต็มกระเพาะเกินไปหรือเปล่า กินให้ดีแล้วดูอาจะถูกตอบรับกินให้ดีเนี่ยครอบคลุมหมดเลยทุก ทุกบริบททุกกระบวนการของมัน ต้องฮาลาลสตางค์ที่ได้มาต้องสุจริตอาชีพที่สุจริตบริสุทธิ์ กินต้องไม่ฟุ่มเฟือยกินเนี่ยกระเพาะเป็นยังไงท่านนบีวางแบบอย่างเอาไว้แบบไหน กินแบบท่านนบีด้วยอาหารที่ฮาลาลด้วยอาหารที่มันมีคุณค่าจริงๆ กินดีเนี่ยนะดูอาถูกตอบรับจึงถามว่าเรามีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ในการกิน ข้อที่สอง ริสกีที่หามาแล้วก็จ่ายไป หามาแล้วก็จ่ายไปเนี่ยหามาต้องด้วยหนทางที่บริสุทธิ์ แล้วก็จ่ายไอ้ตรงจ่ายเนี่ยหามาเนี่ยผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เพราะคนบางคนถือว่าก็ฉันเป็นพนักงาน นะครับเข้าไปทำงานแต่ละเดือนก็ได้รับมา หมื่นห้าหมื่นเจ็ด สองหมื่น พอได้รับมาแล้วปั๊บไอ้ตรงจ่ายนี่แหละตรงจ่ายนี่แหละ จ่ายไปในลักษณะที่ฟุ่มเฟือยหรือเปล่า จ่ายไปในลักษณะที่สุรุ่ยสุร่ายหรือเปล่า ผมเนี่ย ระยะหลังๆรู้สึกกลัวมากๆกลัวว่าอัลลอฮ์ให้ริสกีมาเนี่ยพอสมควร พอเพียงในแต่ละเดือนแต่ไอ้ตรงจ่ายไปจ่ายไปจ่ายไปเนี่ยพิจารณาดูบางทีเหลือทิ้งเนี่ย อัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัย ข้าพระองค์ขอขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ แต่ฉันขอกลับเนื้อกลับตัวสู่พระองค์ต้องพิจารณาพี่น้องหามาและจ่ายไปเนี่ยมีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ไอ้ตรงจ่ายเนี่ย บางคนบอกโอ้โหกระเป๋าไม่กันรุ่นนี้ต้องซื้อให้ได้เลยไม่ซื้อเนี่ยไม่ได้เป็นนักสะสม บางคนฮิญาบอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นร้อยผืนผู้หญิงคนเดียว อัลลอฮ์ไอ้จ่ายไปในลักษณะที่ไม่ได้ประโยชน์ซื้อมาแล้วก็เอามาเก็บมาเก็บให้เห็นเฉยๆไม่ได้ใช้ได้เลยเนี่ยนะไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ยนะพี่น้องโดนสอบสวน มีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ในเรื่องการหามาแล้วก็จ่ายไปเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยบ้างหรือเปล่า เงินของเราสตางค์ของเราเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยบ้างหรือเปล่าถ้ามันเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยพี่น้องพยายามหยุด ดิรฮามุริบันอาชัดดุมินซิตติมินซิตตินวะซลาซีนซันียะ หนึ่งดิรฮัมของดอกเบี้ยที่เราไปเกี่ยวข้องกับมันรู้ไหมบาปของมันเนี่ย เทียบเท่ากับการทำซินาถึง สามสิบหกครั้งลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ดอกเบี้ยเพียงบาทเดียวเพียงเพียงดิรฮัมเดียว อ้าวหามาและจ่ายไปไปดูเนี่ยเรามีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ข้อที่สาม การพูด การฟัง การมองสามอย่างนะ พูดฟังแล้วก็มองอยู่ที่หัวทั้งนั้นเลยอยู่ที่หัวอยู่ที่ศีรษะทั้งนั้นเลยพูดนี่ปากฟังนี่หูมองนี่มองสายตา พูดฟังมองเนี่ยนะครับ มีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ มองมองด้วยสายตาแบบอิสลามหรือเปล่า บางคนเนี่ยโอ้ถือว่าทำหน้าที่บรรยายแต่ว่ามองคนผิดเนี่ยเหยียดหยามดูถูกดูหมิ่นเขาไอ้อย่างนี้ การมองของเขาไม่มีอิสลาม ถ้ามีอิสลามนี่นะแม้ว่าเขาจะเป็นคนชั่วขนาดไหนก็ตามแต่ดูถูกไม่ได้เหยียดหยามไม่ได้ดูหมิ่นไม่ได้ด่าว่าเขาไม่ได้ต้องสอนเขาต้องบอกเขา คนทำชั่วเนี่ยไม่ใช่เรามีหน้าที่ไปด่าไปประนามสาปแช่งดูหมิ่นดูถูกเขา ไม่ใช่หน้าที่ของเราสุนนะห์ของท่านนบีทำอย่างไม่ได้ทำอย่างนี้ สุนนะห์ของท่านนบี ไม่ใช่เป็นการมองคนผิดด้วยการดูถูกเหยียดหยามด่าทอประนามวิจารณ์ไม่ใช่ หน้าที่ของคนที่เป็นมุสลิมที่เห็นคนผิดแล้ว ทำยังไงปากต้องพูดเชิญชวนเขา ให้กำลังใจเขาเห็นใจเขาแล้วก็ดึงพยายามอธิบายดึงให้เขากลับมาสู่ในหนทางที่ถูกต้อง นี่คือคือหน้าที่ของเราทำตรงนี้ แต่เราไม่ได้ทำหน้าที่เราทำหน้าที่ไม่รู้เป็นหน้าที่อะไรชัยฏอนมอบหมายให้ทำหรือเปล่าเห็นคนทำผิดปั๊บวิจารณ์ด่าทอต่อว่าดูหมิ่นดูแคลน หลายอย่างเลย ปากเรามีอิสลามเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ หูเราเนี่ยมีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ฟังอะไรบ้างบางคนเพลงทุกเพลงฟังได้หมด นะครับไอ้เรื่องเล่าเรื่องอะไรแต่ฟังได้หมดยกเว้นเรื่องศาสนาฟังไม่ได้หูเรามีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ คิดดูให้ดีนะ ตาของเราเนี่ยมองอะไรดูอะไรในแต่ละวันดูในสิ่งที่เป็นความดีเพื่อที่จะให้เกิดความรู้ความเข้าใจในศาสนาหรือเปล่า ตาเรามีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะปากเนี่ยนะพี่น้อง ปากเนี่ยวันหลังต้องพูดเป็น เป็นตอนๆเลยนะครับติดต่อกันสักสิบตอนเรื่องปากอย่างเดียวเนี่ยอัลลอฮ์ท่านนบีพูดเอาไว้หนักจริงๆรุบบะกะลิมาตินยุตะกัลละมุบิฮายุกตับบิฮากอฎบัลลอฮ์ อิลายอมิลกิยามะห์ บางครั้งด้วยคำพูดคำพูดเดียวที่ตั้งใจพูดออกไปเนี่ย มันเป็นเหตุทำให้ อัลลอฮ์โกรธเกรี้ยวไปในวันกิยามะห์ไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์เลย ท่านนบีบอกว่ามีผู้ชายสองคนนะครับที่เป็นเพื่อนสนิทกันในหมู่บันีอิสราเอล ก็เตือนเพื่อนที่ทำผิด เตือนเตือนสองสามครั้งแล้วก็ยังเห็นเขาทำความผิดอีกรู้สึกโมโห บอกว่าวัลลอฮิลายักฟิรุลลอฮุละกะ ขอสาบานต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์เนี่ยจะไม่ให้อภัยโทษแก่เจ้าอย่างแน่นอนดื้อด้านในการทำความชั่วตรงนี้นักเห็นไหมประนามด่าทอสาปแช่ง ไปในวันกิยามะห์เนี่ยรู้ไหมอัลลอฮ์จัดการยังไงใครกันที่ริอาจหาญว่าฉันจะไม่สามารถอภัยให้แก่คนคนนี้เราไม่รู้หรอกว่าก่อนจะตายเขาจะอภัยหรือเปล่าเขาจะขออภัยโทษหรือเปล่าก่อนจะตายคนคนนี้ อัลลอฮ์เลยตัดสินยังไงเนี่ยด้วยคำพูดที่เป็นคำพูดประโยคนึง อัลลอฮ์โกรธ ริอาจหาญดันไปพูดว่าอัลลอฮ์ไม่สามารถอภัยให้แก่คนคนนี้ได้ วันกิยามะห์อัลลอฮ์จัดการยังไง ให้คนทำชั่วเนี่ยเข้าสวรรค์เอาคนทำดีเนี่ยไปโยนลงสู่ไฟนรกโดยเฉพาะปากพร่อยไงปากพร่อย เห็นไหมปากของเราเนี่ยมีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ ต่อไปข้อที่สี่คบเพื่อนพี่น้อง เราคบเพื่อน ท่านนบีบอกว่าอัสซอฮิบอัสซาฮิบเพื่อนเนี่ยเป็นตัวดึง คบเพื่อนเนี่ยเพื่อนที่เราคบเนี่ยเขามีอิสลาม มากมากน้อยเพียงใด เขามีศาสนามากน้อยเพียงใดเขามีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ ไปคบเขาเนี่ยทำให้เราเนี่ยนะ มีความดีเพิ่มพูนขึ้นไหมไปคบเขาเนี่ยทำให้เราเนี่ย ถอยห่างออกจากศาสนาทีละหน่อยทีละหน่อยหรือเปล่า ถอยห่างออกจากบัญญัติของอิสลามทีละเล็กทีละน้อยหรือเปล่าไปคบเขา พิจารณาดูให้ดีนะเพื่อนที่คบเนี่ยบางทีเนี่ยนะมันเป็นตัวดึงดึงจริงๆพี่น้อง อ่ะเราเนี่ยอาจจะพิจารณาได้แล้วแหละว่าเรา จะพบคบกับใคร จะสมาคมกับใคร แต่บางทีลูกๆของเราเนี่ยยังไม่มีประสบการณ์เลยในการคบเพื่อน เพราะเด็กวัยรุ่นเนี่ย สนุกก็คบ โอ้ยสนุกจริงๆนะคบกับไอ้คนนี้ดีคบแต่ว่าลูกของเราถูกเพื่อนดึงหรือเปล่า บางทีเนี่ยไอ้ความไม่ดีที่เกิดขึ้นกับชีวิตของลูกบางทีมาทางเพื่อน ชัยฏอนเนี่ยมันไปหลอกเพื่อนของลูกเราเนี่ยนะหลอกล่อสำเร็จ น้ำท่อมนะอืม กัญชานะอืม ฟังเพลงนะเที่ยวบาร์เที่ยวไนท์คลับนะกินเหล้านะ ไปหลอกคนนั้นสำเร็จปั๊บลูกเรายังไปคบกับคนคนนี้เนี่ย เห็นทุกวันเฮ้ยลองหน่อยสิไม่ลองไม่เป็นไรไปนั่งเป็นเพื่อนก่อนก็ได้ไอ้ลองนิดเดียวโหยเพื่อนขอร้องนะ ไปหมดเลยเพื่อนเนี่ยเป็นตัวดึงพี่น้อง ดังนั้น คบกับใครดูซิว่า คนคนนั้นมีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์มีศาสนามากน้อยเพียงใดลูกๆก็ต้องบอกกับเขาด้วยสอนกับเขาจะคบกับใครจะสรรอะไรนะคบหาสมาคมกับใครเนี่ยดูด้วยนะว่าคนคนนั้นมีศาสนาบ้างหรือเปล่า ประการสุดท้ายประการที่ห้าพี่น้อง มีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ในการแต่งกายของเรา การแต่งกายของเราเนี่ยมีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ เน้นหนักที่สตรีมุสลิมะ แต่งกายเนี่ยแม้ว่าจะคุมฮิญาบใช่ฮิญาบที่ถูกต้องไหม ฮิญาบแฟชั่น แต่งแล้วปั่นตรงนู้นติดอะไรเครื่องประดับตรงนี้ดูแล้วมันโอ้โหสวยงามอาราอาราม ฮิญาบแฟชั่นแบบนั้นเป็นฮิญาบที่คุมฮิญาบก็เหมือนไม่คุมสายตาอาจจะดูดีเอ้ยเขายังคุมนะแต่หุกกลมของศาสนาคุมก็เหมือนไม่คุม ท่านนบีบอกว่าในยุคท้ายๆเนี่ยจะมีผู้หญิงอยู่สองกลุ่ม กาสียาตุนอาริยาตกลุ่มหนึ่งก็คือ สวมใส่เสื้อผ้าเสมือนไม่ได้สวมใส่ เครื่องแต่งกายของเราตรงนั้นที่ ที่สวมใส่เนี่ยมันมีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ถูกต้องหรือเปล่า ต้องพิจารณาดูนะอย่าหลงกับกระแสสังคมว่าโอ้ยเขาแต่งกันแบบนี้ทั้งนั้นเลยติดเครื่องประดับอาราอารามแล้วก็แม่ใส่ชุดฟิตปีเลยอย่างเงี้ย ก็ถือว่าคุมฮิญาบแล้วล่ะ อารมณ์ของเราเนี่ยบอกว่าคุมฮิญาบเพราะเราเอาอารมณ์ของเรามาตัดสินแต่หลักการเนี่ยหลักการคือ คือหลักการอันสูงส่งคือบัญญัติที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลักการที่เป็นบทบัญญัติเนี่ยใช่ไหมใช่หรือเปล่าที่สวมใส่อย่างนั้นเนี่ยใช่ไหม คำตอบ ถ้าเกิดว่าพิจารณาตามหลักการแล้วนะเราจะพบว่าโอ้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ มีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ อย่าหลงตัวเองว่าบางทีคุมฮิญาบ เอาละอัลฮัมดุลิลละ แล้วก็มีคำที่เสกสรรปั้นแต่งจากชัยฏอนบอกว่าดีกว่าไม่คุม ก็เราชอบของสวยงามอ่ะ อัลลอฮ์รักความสวยงามไม่ใช่เหรอ อัลลอฮ์ชอบสิ่งที่สวยงามไม่ใช่หรือเราก็แต่งสวยๆงามๆแบบนี้ อย่ามาใช้ในบริบทตรงนี้พี่น้องเพราะชัยฏอนมันพยายามเสกสรรปั้นแต่งคำพูดอะไรอะไรบางคำพูดที่มันมาจะให้กำลังใจเราเอ้ยไม่ผิดหรอกใครเขาก็ใส่กันทั้งนั้นเราก็ดีกว่าคนที่ไม่สวมใส่เลยนะอัลลอฮ์รักความสวยงามไม่ใช่เหรออัลลอฮ์ต้องการให้เราแต่งตัวสวยงามไม่ใช่เหรอ เนี่ยคำพูดแบบเนี้ย มันจะมากลบเกลื่อนความถูกต้องของการคุมฮิญาบ ตามหลักการที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นการแต่งกายของเราเน้นหนักที่มุสลิมะนะครับว่าถูกต้องมีอิสลามกี่เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนี้ให้พิจารณาดูให้ดีนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.